หนึ่งสองสามสี่สี่สามอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นยังเห็นยังเอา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 สับดิสับแรงๆสับดิโอ้ย เด็กๆขอมาครับขอสายสั้นๆโดนแล้วครับ
สวยอ่ะสวิงมีไหม
นี่ครับผม สวิงมีเถิบเถิบมา โดนแล้วครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูปลาเดี๋ยวไปดูปลา นี่ครับ
โอ้อะไรวะ
นี่ครับผมโอ้โหชะโดครับตัวแรกเปล่า ตัวแรกเปล่า
ครับ
อืมนี่ครับผม ปึ๊กเอ้ยเอ้ยโดนสวิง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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงคัน BISON S ทู อยู่ไหมอยู่ไหมสลายอยู่ไหมนี่อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ ระวังดีนะลูกค่อยๆตักค่อยๆตักตักหางลูกตักหางเอองั้นยกขึ้นโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube นักตกปลาบ้านๆนะครับวันนี้ครับ พาเด็กน้อยมาตีปลานะครับผมเด็กน้อยทั้งนั้นเลยครับ นู่นครับผม รายงานตัวหน่อยเร็วมีใครชื่ออะไรบ้าง
โชกุนครับ ไปครับ
อ่าอีกคน
แมนครับ
นี่ครับผมเด็กจริงๆครับผมวันนี้จะปล่อยให้เด็กตีนะครับถ้าปลากัดผมนี่ไม่ใช่นะเด็กผมต้องกอหนีเนี่ย <laughs> นี่ครับเจอข้อครับเดี๋ยวให้ดูข้อครับ
ไปโชว์พิมพ์มา
นี่ครับผมวันนี้อยู่กันที่ห้วยลำพอกนะครับห้วยลำพอกสดใสเสมอครับ
พิมพ์หายไปไหนหมด
นี่ครับก็ นี่ครับเด็กๆก็พากัน เตรียมเหยื่อเตรียมอะไรครับข้อก็ กดบ้างขึ้นบ้างครับผมตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับไม่รู้ว่ากดไปไหนแล้วเนี่ย ส่วนอุปกรณ์วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับผมคัน BISON นะครับผมนี่ครับส่วนตรงนี้ก็เป็น spinning BISON S ทู ครับ ส่วนนี้ครับผม bait ครับ BISON S ทู ครับ ส่วนนี้ครับผม นี่ครับผม BISON เอส โฟร์ ครับผม อ่าตัวใหม่เลยครับผม ลองดูครับลองดู ส่วนตัวนี้ครับผม BISON เอส ที ครับผมอ่ามีทุก weight <laughs> มีทุกรุ่นมีทุกรุ่นโอ้โหต้องบอกว่ามีทุกรุ่นสินี่ครับผมจะมีผลงานหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปรอชมคลิปกันครับ ใครจะหมูใครจะจ่าเดี๋ยวรู้กันครับผมวันนี้ไป let's go สวยงาม สั้นไปนิดเคาะหน่อยเคาะเคาะหน่อย ดูดบุ๊บ เดี๋ยวกดให้ น่าโดนจริงๆเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับ งัดขึ้นมางัดขึ้นมาเด็กๆขอมาครับขอสายสั้นๆโดนแล้วครับ
สวยเอาสวิงมีไหม
นี่ครับผม สวิงมีเถิบเถิบมา โดนแล้วครับผม
โอ้โหย
เดี๋ยวไปดูปลาเดี๋ยวไปดูปลา นี่ครับ
โอ้อะไรวะ
นี่ครับผมโอ้โหชะโดครับตัวแรกเปล่า ตัวแรกเปล่า
ครับ
อืมนี่ครับผม spinnerbait นวุฒนะครับผม spinnerbait นักตกปลาบ้านรุ่นเดี๋ยวก็ปึ๊กครับผมรู้เรื่องใช้งานได้จริงครับผม
ตอนแรกนี่มาติดไม้ลองเหยียบขยะดูอุ้ยแทนวิ่ง
เดี๋ยวเอาสวิงตัก เพราะว่า น้องยังยกไม่เป็นนะครับผมก็ ส่วนคันก็เป็น นี่ครับผมคัน BISON เอส ทู นะครับผม spinning ครับผมเด็กๆก็ตีได้ครับปลาอยู่นี่ครับผม <laughs> นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามายกกันนะครับ
ขอเวลาสักแป๊บ
สวิงครับสวิง ใจเย็นนะใจเย็นนะ อ่าเรียบร้อยยกปลาโชว์หน่อยหนุ่ม เรียบร้อยครับผม spinnerbait นักตกปลาบ้านรุ่นเดี๋ยวก็ปึ๊กนี่ครับผมไซส์สวยเลยโอเคเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกันครับ ไปต่อ
แล้วก็เข้าป่า
จังหวะขึ้นตีเลยนะตีได้ตีเลย น่าจะขึ้นแล้วแหละอีกไม่นานหรอก สามสองหนึ่ง ฮึบ
อยู่ในป่า มีหรือเปล่า อยู่ในป่า
ไม่บาดเหรอหวดไปเลยอย่างนี้เลย โอ้ยแม่งตีไม่ถึงว่ะ ลุกขึ้นมา โอ้ย เข้าป่าไปทำไมสอง เดี๋ยวพายให้อีกอ่ะ ตีตีตีแล้วสวยจนตี
โอ้โหคนละภาคทวีปโลก
โอ้ยังสวยเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นป่ะ
ครับ
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่โดนกันนะ
ครับ
โอเค โดน เคาะเคาะหน่อย โดนบึ๊บโดนยังโดนยังอุ้ยน้ำวนน้ำวนซ้ำซ้ำซ้ำเร็ว
เมื่อกี้ดึงไปเลย
น้ำวนน้ำวนน้ำวน ซ้ำซ้ำ สวยสั้นไปเคาะเคาะปุ๊บน้ำบอลอีกแล้วโอ้โหดูจัด
มันโหแล้ว
โอ้ สวัสดีครับผมมาเป็นไต่ ถือไม้พาย ปล่อยน้องๆก็ตีครับผม โดนโดนไม่โดน โอ้ย ขึ้นรอขึ้นตี สวย กอช้าๆ ปล่อยลอยลงลูกเคาะเคาะ
อะไรของมันตี
เคาะเคาะ บึ๊บ บึ๊บ ยกกดกดไปต่ำๆหน่อยอย่าเข้าไปสูงเวลาสับเราเราจังหวะสับเราน้อย เดี๋ยวมันจะไม่เข้า โอ้โห
โอ้ยตีจะเมื่อยมือ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็กัดโอ้ยลืมตีแล้วนี่ <laughs> ที่เดิม สวยช้าๆเลยเคาะๆช้าๆเลย
เขากระโปรงมาอ่ะ
ปึ๊ก แมว
เตะเขากระโปรงแล้วนี่ เขาแอคไหนเอ่ย
แอกนอนแหละปล่อยลอยนี่นี่ตีที่เดิมอุ้ยปักหลักสู้นะอาการเนี้ย ก็ช้าๆเคาะเคาะ เคาะเคาะ ปึ๊กปึ๊ก เอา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 สับดิสับแรงๆสับดิโอ้ย อะไรเนี่ยเอาเอาอีกเอาอีก สับสับไม่สับ <laughs> โอ้ บอกแล้วปักหลักสู้ช้าๆ วันน้ำใส่วันน้ำใส่อย่ารีบกอเคาะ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  เคาะเลยแล้วอย่าอย่าเคาะช้า เคาะเหมือนเหมือนกินลูกอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยไม้สองโดน นั่นไงวนน้ำใส่ เอาไม้สามตาม โอ้โหยังเดือดเลยอ่ะ โดน ช้าช้าช้าๆ เคาะเร็วๆปึ๊กปึ๊กแล้วก็กอกอมาช้าๆปึ๊กปึ๊กแล้วกอกอมาช้าๆโอ้ยอยากจะทำให้ดูดิ <laughs> สวยนี่แหละโดนไม้นี่
ขึ้นพอดีอ่ะ
เคาะเคาะปึ๊ก
ไอ้โจได้แล้วเนี่ย
ปึ๊ก ปึ๊ก นี่เดี๋ยวก็ปึ๊กเดี๋ยวก็ปึ๊ก ลุ้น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  โอ้โห โดนโดน รอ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 บนี้รอลูกมันขึ้นก่อนแม่มันน่าเริ่มจะเริ่มเริ่มระแวงเลย
ไปรออยู่ตรงนู้น
เริ่มระแวงแล้วนี่เมื่อกี้ยังวนวนดีอยู่เลยเนาะ โดนดอกนี้ อ่ะก็เอาออกสิ
ข้างไปเลยอ่ะ
โอ้ยเนาะพี่น้อง ลุ้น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  ขอสักไม้เถอะวะ <laughs> คันคันคัน
อย่าได้นะ
ที่เดิม
อย่าได้นะ
นี่ปล่อยอย่างงี้ โรยหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่สี่งี้สามอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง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 โอ้โห เอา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 
อะไร
โอ้ย เอาเอาเอาให้ได้เอาให้ได้เหมือนตัวอย่างนะเอาให้ได้เหมือนตัวอย่าง เอาจิบด้วยเอาตีทำไม้สองเลยช้าๆเคาะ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  ปล่อย เคาะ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 ปล่อย เฮ้ยนี่ฟองฟอดนี่นี่สาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย โดนโดน รอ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  โอ้ใจร้อนใจร้อน มาเหยื่อมาแล้ว ขึ้นเลย ตี
เดี๋ยวนะพี่ต้องเหรียญอาวุธ
น่าจะตื่นนะเพราะว่ารู้สึกว่าเราโอ้ยแมวแมวไม่ยิงอย่ากัดอย่ากัด แมวให้เด็กๆมันโดนเคาะเคาะเคาะ ปึ๊ก ปึ๊กเอ้ย เอ้ยโดนสวิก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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง คันเป็นสัตว์ เอส ทู อยู่ไหมอยู่ไหมสาหร่ายอยู่ไหมนี่อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ ระวังดีนะลูกค่อยๆตักค่อยๆตักตักหางลูกตักหางเอองั้นยกขึ้นโอเค ดีครับผม <laughs> กันไบสัน เอส ทู นะครับผมเด็กๆก็ตกได้ครับผม <laughs> ฝากติดตามผลงานด้วยครับเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกันครับ นี่ครับผม หลังจากพาเด็กๆมาตีครับผมก็ตีได้สักระยะหนึ่งครับผมเก็บสองครับ โชกุนครับผม นี่ครับผมเก็บสองครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้แมตช์แรกถือว่าฝีมือนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานของน้องโชกุนกันครับ
เอ้ย พี่โชคคุณจะดัง
เฮ้ยไม่ใช่นะครับอันนี้รองเท้ารองเท้าไม่ใช่ <laughs> นี่ครับผม หงายท้องแองแม่งอยู่นี่ครับหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อีกหนึ่งอยู่โอ้ยอีกหนึ่งอยู่นู่นครับผม นู่นครับนอนแองแม่งอยู่นะครับไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่ามืด <laughs> เก็บสองครับผมนี่ครับอือหือ ไม่ต้องไปไหนเลยครับผม อยู่ตรงนี้ครับมันปักหลักสู้ก็เอาแม่งตรงนี้แหละครับผมอ่ะเหมือนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าจะสนุกแค่ไหนครับอย่าลืมติดตามชมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคันไบสัน เอส ทู เอส ที เอส โฟร์ ครับผม เอาเรื่องแน่นอนครับคุ้มราคาคุ้มเกินราคาครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อันนี้ระวังตัวหัวด้วยเอาถ่ายถ่ายภาพนี้ก่อนเอากิ๊บปงกิ๊บเปิ้ลอีกปากโอ้โหตัวอย่างน้อยเลย วางวางข้างล่างเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันล้ม
ตัวอย่างน้อยแต่อย่างซ่า
อืม
โคตรซ่า
วางข้างล่างเลยอ่าเดี๋ยวถ่ายภาพนี้ให้
แม่มาลอง
อ่านี่เหลือตัวใหญ่ ดีเลยดีเลยเรื่อยเดี๋ยวมันกัด โอ้ยใส่นี่ระวังโดนปลายเบ็ดข้อหัก มือข้อเพื่อน โอ้ตัวมันโคตรน้อยเลย ไม่ถึงโลหรอกมั้ง
เอาเอาไปปล่อยเลย
นี่